แก๊งโจรน้อย แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย สมุนไพรสมาร์ทโกทครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย อัปเดตราคาแพะนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็พี่น้องที่สอบถาม ราคาแพะและก็แจ้งราคาแพะอัปเดตล่าสุดกันเข้ามานะครับ พื้นที่ ในหลายจังหวัดนะครับ พี่น้องทางชัยภูมินะครับ ขอบคุณพี่น้องทางชัยภูมิด้วยครับ แจ้งราคาแพะอัปเดต เก้าสิบ บาท นะครับ สองอำเภอที่แจ้งเข้ามาครับหนึ่งร้อยสิบ บาทกับ เก้าสิบ บาท แล้วก็พื้นที่ทางโคราชด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางโคราชที่ส่งข้อมูลให้เราด้วย แล้วก็พี่น้องพื้นที่ จังหวัดเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับแพะขุนแล้วก็ทั้งพื้นที่ทางสารคาม หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ พี่น้องทางสารคามนะครับ ขอบคุณมากครับ อัปเดตราคาแพะล่าสุดกันเข้ามา แล้วก็ พี่น้องทางกาฬสารคามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกาฬสินธุ์ พื้นที่ทาง อุดรธานีด้วยนะครับหนองบัวลำพู พื้นที่รอยต่อทาง สกลนครด้วยนะครับ นครพนมทางหนองบัวลำพูทางอุดรธานีทางบึงกาฬ หนองคายด้วยนะครับ พื้นที่ทางหนองคายด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อัปเดตราคาแพะล่าสุดนะครับ บางพื้นที่ก็ยังอยู่ในช่วงของราคาที่เรียกว่า ผันผวนพอสมควรนะครับ ราคาแพะปรับเพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีการปรับราคานะครับสำหรับราคาแพะล่าสุด ของพี่น้องทางอีสานตอนบนด้วยนะครับ พื้นที่ทางภาคกลางด้วยนะครับ ขอบคุณทางนครโคราช ขอบคุณทางนครสวรรค์ครับพี่น้องทางภาคกลาง แล้วก็ทางกำแพงเพชร ราชบุรี กาญจนบุรีทาง อ่างทองนะครับ อุทัยธานี พื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับ พื้นที่ทางภาคตะวันออกครับคือราชบุรี อยุธยานะครับ พื้นที่ที่มีราคาแพะ ปรับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่นะครับหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ก็หลายพื้นที่ก็บอกว่าพี่ทางพิษณุโลกนะครับ ราคาแพะทางพิษณุโลกเป็นอย่างไรบ้าง ราคาแพะทาง พะเยานะครับ ทางภาคเหนือทางน่านนะครับ ทางตาก ก็ เอฟ ซี ทางตากด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางจังหวัดน่านด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ทางเพชรบูรณ์ครับ จริงๆแล้วพื้นที่ทางเพชรบูรณ์นี่เป็นพื้นที่ เลี้ยงแพะจำนวนมากนะ รอยต่อ สระแก้วนะครับพี่น้องทางปราจีนบุรีนะครับหลายๆจังหวัดนะครับทางโคราช สระบุรีทางลพบุรีนะครับพื้นที่ที่เลี้ยงแพะเยอะเหมือนกัน ก็อัปเดตราคาแพะล่าสุดจนถึงขณะนี้นะครับราคาแพะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อย สิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วก็บางพื้นที่ก็จะอยู่ในช่วงราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยสิบห้า บาท อ่าก็ยัง ขอบคุณนะครับพี่น้องที่สอบถามสมุนไพรสมาร์ทโค้ดเข้ามานะครับก็ยินดีจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยสำหรับสมุนไพรสมาร์ทโค้ด พี่น้องสั่งสอบถามนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับสมุนไพรสมาร์ทโค้ด สั่งซื้อผ่านทางทาง Lazada ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าสมาร์ทโค้ดทางภาษาไทยนะครับแล้วก็สั่งซื้อ ผ่านทางสายตรงหรือว่า เบอร์ add ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่สอบถามสั่งผ่านทางสายตรงหรือว่าเบอร์ add ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สมุนไพรป้องกันหวัดนะครับป้องไข้นะครับแก้ไอแล้วก็ กระตุ้นการกินด้วยนะครับแล้วก็ทั้งการเสริมแคลเซียม ช่วยบำรุงนะครับดูแลสุขภาพแพะ ตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่วัย หลังคลอดเลยนะครับแล้วก็ทั้งแม่ของแพะนะครับที่พักฟื้นสลับหลังคลอดก็ดีหรือว่า พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องของแพะ ผอมนะครับโซผอมโซผอมแห้ง ใช้สมุนไพรผสมน้ำนะครับใช้แบบผสมน้ำนะครับให้แพะกินได้ตลอดทั้งวัน กินได้ยาวๆตลอดทั้งปีได้ด้วยนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดสำหรับ พี่น้องที่ส่องสั่งทางทาง Lazada หรือว่าสอบถาม สั่งทาง เบอร์ add ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับทางสายตรงก็ได้นะครับท่านสำหรับท่านที่สอบถามทางสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรกันเข้ามาได้เลยสำหรับพี่น้องที่ สอบถามนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ ท่านที่สั่งซื้อก็ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ ครับราคาแพะอัปเดตในช่วงรอบสัปดาห์นะครับ แพะส่งออกหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับสำหรับแพะในจังหวัดต่างๆก็จะอยู่ในราคาที่ ปรับเปลี่ยนมาเป็นร้อย นะครับ สิบบาทนะครับเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แล้วก็พื้นที่ ก่อนหน้านี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเป็นบางจังหวัดนะครับปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับเปลี่ยนปรับ ตลอดสำหรับราคาแพะในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าพี่น้อง ใช้ ความที่คุ้นเคยกับตลาดนั้นๆนะครับแล้วก็ทั้งการสื่อสารนะครับพื้นที่ที่มีราคาสูง จากการรวมกลุ่มด้วยนะครับพื้นที่ที่มันมีราคาพอที่จะ ให้ราคากันบ้างนะครับในช่วงหนึ่งร้อยสามสิบบาท นั่นหมายความว่าราคาแพะอาจจะอยู่ในช่วงที่พี่น้อง สามารถรวมกลุ่มกันได้ต่อรองนะครับ สำหรับพ่อค้ามืออาชีพนะครับส่วนการจับแพะแบบ ที่พี่น้องเจออยู่ทุกวันนี้ก็คือการจับแพะย่อยๆนะครับส่วนใหญ่ก็ห้าตัวสิบตัว ทั้งส่วนของจังหวัดต่างๆที่ ไม่ได้จับแพะโดยตรงนะครับก็อยู่ในบางพื้นที่ที่ยังมีราคาดีอยู่ก็มีนะครับก็ยังอยู่ในราคาที่ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับราคาบางจังหวัดเท่านั้นนะครับบางจังหวัดก็อาจจะ มีหลายๆกระแสที่ทำให้เกษตรกรนั้น ได้ราคาที่ไม่ตรงกับที่ตัวเองต้องการนะครับก็จะมีบ้างเป็นบางจังหวัดนะครับส่วนจังหวัดที่มีราคา ค่อนข้างชัดเจนหรือว่าการจับแพะที่มีความต่อเนื่องนะครับเดือนละหนึ่งครั้งเป็นต้น ก็จะมีรอบของการจับแพะในแต่ละจังหวัดแต่ละรอบอยู่นะครับห้าจังหวัดหลักๆทางอีสานจังหวัดเลยขอนแก่นมหาสารคามสุรินทร์ร้อยเอ็ด นะครับและก็จะมีอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่ น่าจะมีโครงการที่จะ เปลี่ยน นะครับจากการจับรอบเดือนเป็นรอบละสอง สอง หนึ่งเดือนสองครั้งนะครับก็ว่ากันไปส่วนของจังหวัดต่างๆที่มีราคาชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็มี นะครับขอบคุณพี่น้องทางชัยภูมิด้วยนะครับชัยภูมิโคราช พื้นที่ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับสารคามนะครับพี่น้องทางกาฬสินธุ์ทางร้อยเอ็ดทางยโสธรนะครับจังหวัดอุบลเป็นไงบ้างครับแพทย์ทางอุบลเรานะครับศรีสะเกษ แล้วก็เป็นบางพื้นที่นะครับที่ยังมีราคาที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะอยู่ในขณะนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับฝากกำลังใจสำหรับทุกท่านในคลิปเช้านี้ พบกัน อี พี หน้านะครับสั่งซื้อผ่านทาง Lazada พิมพ์คำว่า Smart Goat สั่งซื้อผ่านทางสายตรงนะครับแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรทางสายตรงก็ได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ท่านที่มีไลน์สั่งซื้ออยู่แล้วก็ทักทางไลน์ได้เลยนะครับ ทักทางไลน์แล้วก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดไลน์ได้ด้วยนะครับวันนี้พบกันใหม่สำหรับโอกาสหน้านะครับคลิปหน้าเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ